สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องใหญ่จากยุโรปที่น่าจับตามาก ๆ เลยนะคะ Google กำลังเจอกับความท้าทายครั้งสำคัญ อาจจะโดนค่าปรับมหาศาลเลย สูงถึง สี่จุดหนึ่ง พันล้านยูโร วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ละค่ะ สถานการณ์ล่าสุดเลย หลังจากที่ปรึกษาศาลสูงสุดของยุโรปเนี่ย เพิ่งให้ความเห็นสดๆ ร้อนๆ เกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่ว่า Google ใช้ Android เอ่อในทางที่ไม่เป็นธรรมนะคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้มันต่อเนื่องมาจากคำตัดสินของคณะกรรมาธิการยุโรป ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นู่นเลยนะครับ ตอนนั้นเขามองว่า Google เนี่ยใช้ Android ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นระบบปฏิบัติการมือถือที่คนใช้เยอะมากๆ คือส่วนแบ่งตลาดทั่วโลกนี่ราวๆ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าดูจากข้อมูล Stat Counter เขามองว่า Google ใช้ตรงนี้แหละครับ ไปกีดกันคู่แข่ง
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลย แหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากบทความใน The Indian Express นะคะ เราจะมาดูกันว่า เออ ความเห็นล่าสุดเนี่ยมันมีความหมายอย่างไร แล้วแนวโน้มคดีนี้จะเป็นไปทางไหนต่อ เอาล่ะ มาวาดกันที่เรื่องล่าสุดเลยนะคะ คุณจูเลียนโคคอตที่ปรึกษาทั่วไปของศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรปหรือ ซี เจ อี ยู เนี่ย ท่านก็ได้ให้ความเห็นออกมาแล้ว แม้ว่าความเห็นนี้จะยังแบบว่าไม่ได้ผูกมัดทางกฎหมายโดยตรงนะคะ แต่ก็ถือว่ามีน้ำหนักมากทีเดียวละค่ะ ท่านแนะนำให้ศาลปฏิเสธคำอุทธรณ์ของ Google ไปเลย แล้วก็ให้ยืนตามค่าปรับเดิมที่ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นเขาลดให้เล็กน้อยแล้ว เหลือ สี่จุดหนึ่ง พันล้านยูโร
ครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ในความเห็นนี้นะครับ คือท่านที่ปรึกษาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับข้อโต้แย้งของ Google ที่ Google เขาพยายามจะเปรียบเทียบตัวเองกับคู่แข่งสมมุติที่แบบว่ามีประสิทธิภาพเท่ากันนะครับ ท่านมองว่ามันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ เพราะว่า Google เองมีสถานะที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่แล้ว ในหลาย ๆ ส่วนของระบบนิเวศ Android แถมยังได้เปรียบจากสิ่งที่เรียกว่า Network Effects ด้วย หรือผลกระทบเครือข่าย คือยิ่งคนใช้เยอะก็ยิ่งดึงดูดให้คนอื่นมาใช้ตามไปอีก มันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่ก็ยังใช้ Google Search เป็นหลักต่อไปอยู่ดี
อ๋อ ประเด็นเรื่อง Network Effects นี่น่าสนใจนะคะ เพราะมันเหมือนชี้ว่าความได้เปรียบของ Google อาจจะไม่ได้มาจากแค่เรื่องบังคับติดตั้งแอปอย่างเดียว การที่ที่ปรึกษาเขาปฏิเสธการเปรียบเทียบแบบนี้เอ่ออาจจะเป็นสัญญาณหรือเปล่าคะว่าศาลยุโรปกำลังมองเรื่องอำนาจตลาดในโลกดิจิทัลต่างไปจากเดิม คืออาจจะเน้นผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง จาก Network Effects มากกว่าทฤษฎีการแข่งขันแบบเดิมๆ
ถูกต้องเลยครับ เป็นการมองที่ผลลัพธ์จริง ๆ ในโลกความจริง ซึ่งถ้าจะให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดเนี่ย เราอาจจะต้องย้อนไปดูที่ต้นตอของข้อกล่าวหาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด โน่นเลย ซึ่งจริง ๆ มันสืบไปถึงปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยซ้ำนะครับว่า ตอนนั้น อี ยู เขามองว่า Google ทำอะไรผิดบ้าง
ใช่ค่ะ ตอนนั้นข้อกล่าวหาหลักๆ มีอะไรบ้างนะคะ พอจะทบทวนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
หลักๆ เลยนะครับ อี ยู กล่าวหาว่า Google มีพฤติกรรมผูกขาดหลายอย่างเลย อย่างเช่น การบังคับให้ผู้ผลิตมือถือต้องติดตั้ง Google Search กับ Chrome มาพร้อมกับ Google Play Store อันนี้เป็นเงื่อนไขเลย
อ๋อ อค่ะ
แล้วก็มีการจ่ายเงินให้ผู้ผลิตบางรายเพื่อให้ติดตั้งเฉพาะ Google Search อย่างเดียวเท่านั้น
จ่ายเงินให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ กีดกันผู้ผลิตไม่ให้พัฒนาระบบ Android เวอร์ชันของตัวเองที่อาจจะเป็นคู่แข่งได้ หรือที่เรียกว่า Android Forks อะครับ คือ Android ที่ผู้ผลิตเอาไปปรับแต่งเอง โดยที่ไม่ต้องผูกกับบริการของ Google
พอมีความเห็นล่าสุดออกมาแบบนี้ แล้วทางฝั่ง Google ล่ะคะ เขาว่ายังไงบ้าง ดูท่าจะกระทบเขาเยอะเหมือนกัน
ก็แน่นอนครับ Google ก็ออกมาแสดงความผิดหวังตามคาดเลย โฆษกของ Google เขาก็ย้ำจุดยืนเดิมนะครับว่า Android เนี่ยได้สร้างทางเลือกที่มากขึ้นให้กับทุกคนนะ แล้วก็ยังช่วยสนับสนุนธุรกิจเป็นพันๆแห่งเลยทั้งในยุโรปและทั่วโลก เขาก็แสดงความกังวลออกมาครับว่าถ้าศาลเห็นด้วยกับความเห็นของที่ปรึกษาเนี่ยมันอาจจะกระทบต่อการลงทุนในแพลตฟอร์มเปิด แล้วก็อาจจะส่งผลเสียต่อผู้ใช้งาน Android เอง รวมถึงพวกพันธมิตรธุรกิจแล้วก็นักพัฒนาแอปด้วยครับ
ฟังดูก็เป็นความกังวลที่เอ่อก็เข้าใจได้นะคะ ในมุมของ Google แต่ก็น่าสังเกตว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกเลยที่ Google มีปัญหากับ อี ยู เรื่องการแข่งขันเนี่ย เพราะถ้านับย้อนไป สิบ กว่าปีที่ผ่านมา Google โดนค่าปรับไปแล้วรวมๆกันนี่เอ่อกว่า แปดจุดสองห้า พันล้านยูโรเลยนะคะ จาก สาม คดีใหญ่ ๆ แล้วก็ยังมีเรื่องอื่น ๆ ที่กำลังตรวจสอบกันอยู่อีกด้วย
ใช่ครับ เยอะมากจริง ๆ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือความเห็นของที่ปรึกษาเนี่ยยังไม่ใช่คำตัดสินสุดท้ายนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรปหรือ ซี เจ อี ยู มักจะคล้อยตามความเห็นของที่ปรึกษาเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นมันก็เลยเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ Google ประเด็นหลักๆ ที่ขัดแย้งกันก็ยังคงการตีความที่ต่างกันมากๆ ระหว่างมุมมองของ อี ยู ที่มองว่า Google ใช้อำนาจเหนือตลาดในทางที่ผิด กับมุมมองของ Google เองที่บอกว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันช่วยสร้างนวัตกรรมและทางเลือกให้กับตลาดนะ
สรุปก็คือ ตอนนี้ต้องรอคำตัดสินสุดท้ายจากศาลกันต่อไปนะคะ ซึ่งก็น่าจะส่งผลกระทบไม่น้อยเลยต่อวงการเทคโนโลยี
แน่นอนครับ กระทบแน่ ๆ แล้วเรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้เหมือนกันนะครับ คือในเมื่อ Android มันเป็นระบบเปิด ที่ผู้ผลิตก็เอาไปใช้ได้ฟรี ๆ แล้วมันก็ได้รับความนิยมสูงมาก ๆ อย่างที่เราเห็นกันคำถามคือ แล้วการแข่งขันที่เป็นธรรมจริงๆเนี่ยในตลาดระบบปฏิบัติการมือถือ มันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ ถึงแม้ว่าตอนนี้ Google จะปรับเปลี่ยนเงื่อนไขอะไรบางอย่างไปบ้างแล้วก็ตาม แต่ไออิทธิพลจากฐานผู้ใช้ขนาดใหญ่มากๆ กับ Network Effects ที่มันสั่งสมมานานเนี่ย มันยังคงเป็นเหมือนกำแพงที่สูงมากๆสำหรับคู่แข่งรายใหม่ๆ อยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่สะท้อนถึงโครงสร้างอำนาจในตลาดเทคโนโลยีปัจจุบันเลยนะครับ ที่เราคงต้องแบบว่าขบคิดแล้วก็จับตาดูกันบอกไปยาวๆเลยครับ